ลูกแม่เก่ง อ่ะ เบ่งเลยลูก อ่ะ เบ่งเลยลูกแม่ โอ้ย
นั่นน่ะ หัวโผล่มาตัวหนึ่งอะ
โอ้ย เก่งจังเลยลูกแม่ อ่ะ เบ่งเลยลูก
แม่
เบ่งเลย
หัวลูกอะ หัวลูกหาย หัวลูกหายไปไหน
อ่ะ เบ่งลูก เบ่ง เบ่ง เออ อ่ะ เบ่งเลยลูก เบ่ง โอ้ย เก่งมากลูก เก่งมาก โอ้ โอ้ย ทรมาน
ออกอะ
ทรมานจังเลยลูกแม่ โอ้ย อ่ะ อึบ อ่ะ อึบ เจ็บท้องเหรอลูก
แม่ ลูกแม่ เลือดมันออกมาเยอะเลยอะ
อึบ โอ้ย เหนื่อยไหมลูก โอ้ อึบ อ่ะ อึบ โอ้ย เจ็บ โอ้ย โอ้ย
อะไรนั่นน่ะ อะไรอะ
อึบ โอ้ย ใกล้แล้วลูก ใกล้แล้ว มา อึบ คลอดแล้ว โอ้ย เก่งจังเลย เก่งจังเลย ลูกแม่เก่งจังเลย เก่งจังเลย อ่ะ พี่ๆ ออกมาก่อน พี่ๆ ออกมาก่อน พี่ๆ ออกมาก่อน ให้แม่จัดการน้องก่อน